แฮร์รี่ แม็กไกวร์ ปราการหลังของแมนยูไนเต็ดเผยข่าวดี การเจรจาสัญญาฉบับใหม่กำลังเป็นไปในทิศทางบวก หลังกลับมาโชว์ฟอร์มได้อย่างแข็งแกร่งอีกครั้งแฮร์รี่ แม็กไกวร์ที่เหลือสัญญากับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเพียง หก เดือน ได้ออกมาเปิดเผยว่าการพูดคุยเกี่ยวกับการต่อสัญญากำลังดำเนินไปในทิศทางที่ดี แม็กไกวร์ได้ให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับอนาคตของเขาหลังเกมที่แมนยูไนเต็ดเอาชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้โดยกล่าวว่าฟังนะ ผมยังไม่ได้คิดถึงมันจริงจังนัก ตอนนี้ผมยังเหลือสัญญาปีนี้อยู่ และมีเงื่อนไขที่สโมสรสามารถตัดสินใจได้ แต่ใช่ครับ การพูดคุยกำลังดำเนินไป และสัญญาณทั้งหมดในตอนนี้เป็นไปในเชิงบวก การพูดคุยระหว่างเราค่อนข้างดีครับ หากแม็กไกวร์ต่อสัญญาใหม่ จะถือเป็นการกลับมาสู่เส้นทางที่สดใสอีกครั้ง หลังจากก่อนหน้านี้เขาต้องตกไปอยู่ในตำแหน่งสำรองภายใต้การคุมทีมของอดีตกุนซือเอริกเทนฮากและถูกปลดจากตำแหน่งกัปตันทีมและยังมีความตั้งใจจะย้ายออกจากสโมสรในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา โดยเขาเคยเกือบย้ายไปร่วมทีมเวสต์แฮมยูไนเต็ดในปี สองพันยี่สิบสาม แต่ดีลไม่สามารถตกลงกันได้ระหว่างสองสโมสร อย่างไรก็ตามแม็กไกวร์กลับมาโชว์ฟอร์มได้ดีอีกครั้งภายใต้การคุมทีมของรูเบน อโมริม กุนซือคนใหม่ โดยเขาแสดงศักยภาพได้อย่างยอดเยี่ยมในเกมที่เอาชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้และได้รับคำชมจากอโมริมอย่างมาก